ก็จึงนึงอ่านชื่อยังไม่ทันเลยออกไปแล้วไม่เป็นไรว่างๆมาใหม่นะฉันอยู่จุดนี้แหละฉันอยู่ตรงนี้แหละฉันไม่ไปไหนหรอก ขอบคุณเพื่อนๆของแถมของแถม วันนี้ฉันได้ของแถมเยอะขึ้น เพื่อนเข้ามามากขึ้น Mindset เหล่านี้จะทำให้คุณเบาสบายน้องม้าขอบคุณค่ะ Mindset เหล่านี้จะทำให้คุณเบาสบาย ไร้โล่งโปร่งสบาย เพราะไม่ได้คาดหวังอะไรเลย แค่คุณชนะใจตัวเองบอกได้เลยโคตรคุ้มอยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้นวันนี้ mindset ตรงนี้คุณต้องผ่านให้ได้ นะคะอ่ะทีนี้มาดูไลฟ์นี้ให้ดูตัวเองดู30วันแรก เพราะคุณกำลังจะต้องผ่านโปรใน3เดือน7วันแรกไลฟ์เรื่องตัวเองเขาเรียกว่า Why I join Why I join ก็คือเรื่องราวของเรา7วันแรกแล้วเล่าซ้ำๆได้เลยไม่มีใครว่าคุณเพราะเขาโผล่มาแป๊บเดียวแล้วเขาก็ไปเขาจำเรื่องราวของคุณได้ไม่ทั้งหมดหรอกเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าวันนี้เฮ้ยเล่าฟังเล่าซ้ำๆ7วันแล้วอะไรนั้นแล้วเพื่อนไม่เบื่อหรอไม่เบื่อค่ะ เพราะหัวข้อเดิมๆที่คุณเล่าใน7วันนั้นเดี๋ยวมันจะมีอะไรบางอย่างไหลออกมา มันจะโผล่ออกมาคำพูดบางคำเนื้อหาบางเนื้อหายังไงมันไม่เหมือนเดิมค่ะ7วันแรกเล่าเรื่องของตัวเองที่เขาเรียกว่า Why I join W H Y Y ที่แปลว่าทำไม I คือฉัน joy คือสนุกสนาน J O I N เฮ้ยมันก็ไม่สนุกนี่นะโค้ชมันยังสั่นๆกลัวๆสั่นสู้ค่ะ ถ้าสั่นสู้ภายใน7วันแล้วสามารถทำให้คุณได้เป็นเจ้าของช่องใครสู้บ้างพิมพ์คำว่าสู้ค่ะ ถ้าสั่นสู้ภายใน7วันไม่แกล้งเชื่อเจี๊ยบเอาวะเอาสัก แค่7วันเองแล้วเดี๋ยวคุณจะชินกับเนื้อหาที่คุณพูดซ้ำๆแล้วคุณจะชินกับกล้องใครจะสู้กันบ้างสู้เลยค่ะ ครูทศบอกสู้น้องตุ้มบอกสู้น้องน้อยบอกสู้คุณเตชินบอกสู้ สู้นะคุณเตชิน น้องแอร์บอกสู้ทุกคนบอกสู้คุณยุพดีบอกสู้คุณลีบอกสู้นะมีใครบ้างที่จะไม่ได้อ่าน นะบอกได้เลยค่ะสั่นสู้ค่ะ เพราะนี่คือการลงทุนที่ถูกที่สุดในโลก แล้วช่วงระหว่างที่สู้คุณอย่าลืมไปเคาะจอเคาะใจทำกิจกรรมที่ห้องอื่นด้วยนะ ไม่ใช่สู้อย่างเดียวแล้วไม่เปิดค่าการมองเห็นไม่ได้นะคะคุณต้องทำคลิปด้วยนะไอ้ช่วงที่คุณสู้เนี่ยคุณต้องไปนั่งห้องที่มีความรู้แล้วคุณก็ไปเคาะจอเคาะใจไปทำกิจกรรม เวลาคุณไลฟ์เขาถึงจะเปิดค่าการมองเห็นให้คุณใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจค่ะไม่ใช่สู้แล้วก็ไลฟ์อยู่คนเดียวคลิปก็ไม่ทำไม่ไปปฏิสัมพันธ์กับห้องนู้นนี่ห้องนี้เลยคุณสู้ไม่ไหวค่ะ เพราะช่องไม่เปิด ใช่ค่ะไม่มีอะไรจะเสียแล้วถูกต้องค่ะ ถ้าเราอยากได้ธุรกิจเราต้องสู้ให้เป็น นะ ต้องให้เวลากับ TikTok นะ วันหนึ่งอย่างน้อย 2 หรือ 3 ชั่วโมง ต่อให้คุณทำงานประจำก็เหอะ นั่งว่างๆก็เอามือถือไว้ในลิ้นชักก็ได้ก็กดคอมเมนต์ เขียนเขียนพิมพ์พิมพ์อะไรเนี่ยนะ นี่คือกิจกรรมที่คุณต้องเปิดร้าน นะ จะมาบอกว่าไม่มีเวลาไม่แวะ ไม่มีเวลาไปแวะห้องไหนเลย ไม่มีเวลาไปแวะข้อจอข้อใจที่ไหนเลยนะ บอกได้เลยคุณเหนื่อย คุณเหนื่อยค่ะ อ่ะทีนี้มาดูนะคะ พอประมาณ 7 วันคุณไลฟ์เรื่องตัวเองไลฟ์เรื่องอะไรบ้าง ฉันเป็นใครมาจากไหน เรื่องของคุณคุณเล่าได้อยู่แล้ว ไม่ต้องไปปรุงแต่ง ไม่ต้องไปนึกเนื้อหา แต่ควรที่จะเล่าเป็น step ชื่อของฉัน ครอบครัวของฉันเป็นใคร สักประมาณ 3 นาที 5 นาทีก็ได้ค่ะ แล้วงานในอดีตของฉัน มีงานอะไรบ้าง ฉันเคยขายตรง ฉันเคยเล่นหุ้น ฉันเคยเป็นแม่ค้าขายของหน้าโรงงาน ฉันเคยทำโรงงาน ฉันเคยทำออฟฟิศ นะคะ นั่นคืออดีต นะ พูดเป็นแบบสั้นๆ แต่เล่าเรื่องให้เขาขยายนิดนึง แล้วมาขยายต่อในหัวข้อที่ 3 อาชีพปัจจุบันของฉัน ทำอะไรอยู่ นะ อาชีพของฉันตอนนี้ทำอะไรนะ แล้วเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม ถ้าเจอปัญหา ถ้าเครียด ให้พูดเชิงบวกเท่านั้น พูดเป็นการสร้างกำลังใจคนฟัง ว่าเราจะสู้ ฉันจะสู้ ต่อให้ฉันเจอปัญหา ฉันเป็นหนี้ ฉันนู่นนี่นั่น แต่ฉันไหว ฉันก็เลยต้องการหาอะไรทำเพิ่ม ฉันเข้ามา TikTok เพราะอะไร นั่นคือข้อที่ 4 ข้อที่ 1 ฉันเป็นใคร มาจากไหน อยู่จังหวัดอะไร มีลูกกี่คน ข้อที่ 2 งานเดิม ฉันของฉันเนี่ยทำอะไรมาบ้าง ข้อที่ 3 ปัจจุบันฉันทำงานอะไร ข้อที่ 4 ฉันเข้ามาใน TikTok เพราะอะไร 4 ข้อนี้คุณพูดซ้ำๆนะ ประมาณ 7 วัน คุณจะหายกลัว เพราะมันเป็นหัวข้อเดิมใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจมาค่ะ
เอาใส่น้ำเดี๋ยวพวกเราที่จาน
นี่คือ Why I join
เอาหม้อหน่อยมาใส่น้ำไปต้มมาเพื่อนเขาสิต้มเนื้อ
คนไม่เบื่อเพราะเขาเข้ามาฟังคุณแป๊บเดียวเขาก็
นี่บ่หม้อน้อยบ่
ออกไปเพราะห้องคุณยังมีคนเข้าไลฟ์อยู่ แล้วนับปฏิกิริยาต่างๆจะเป็นไลฟ์ที่
ที่เรามาในประเทศ
คุณจะ
ถ้าเขาจะต้องการออกจากประเทศเขาสามารถบินออกจากประเทศได้
เพราะฉะนั้นพอหลังวันที่ 7 ไปแล้ว คุณ หาเนื้อหามาสักเนื้อหาหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าประทับใจ มากๆ หยิบมาเล่าให้ฟัง หลังวันที่ 7 วันที่ 8 วันที่ 9 วันที่ 10 จนถึงวันที่ 30 คุณจะเริ่มรู้ตัวตนของคุณ เอ้ย ฉันพูดอย่างนี้ ฉันพูดแนวนี้ ฉันรู้สึกฉันถนัดเรื่องนี้ แล้วมีคนติดตามคุณ คุณจะมีเพื่อนแท้เพื่อนตาย เพื่อนในตำนานประมาณ 3 คน 5 คน ไม่เกิน 10 คน ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจมาค่ะ แค่นี้ก็เยอะแล้ว แต่คุณต้องไลฟ์ตรงเวลานะคะ เพราะถ้าไลฟ์ไม่ตรงเวลาคุณจะไม่สามารถสร้างเพื่อนในตำนานได้ เพราะเพื่อนไม่รู้คุณไลฟ์ช่วงไหน เขาก็อยากตามคุณไง แต่คุณยังเป็นห้องเล็ก คุณยังไม่ได้โชว์แบบไอ้ตรงข้างบนใช่ไหม บังเอิญเขามาเจอคุณ เขาอยากติดตามคุณไง คุณต้องรู้วิธีนะว่าต้องทำยังไง สร้างเพื่อนให้ได้ ขอบคุณค่ะ คุณสอนอประเทศไทยค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่มาติดตาม
มันคงละได้น้ำเจ้า
นะอย่าลืมติดตามท่านสอนอของบ้านด้วยนะ ทีนี้มาดูค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ย คุณรู้แล้วว่าอ๋อ ไอ้ตรงนั้นมันหายสั่นแล้ว พูดได้ประมาณ 4-5 นาทีครึ่งชั่วโมง หรือประมาณชั่วโมงขึ้นไปก็ไม่สั่นแล้วนะ ใหม่ๆพูดกี่นาทีก็ได้นะ จากนั้นไม่ต้องไปกังวล ช่วงแรกไม่กี่นาที นะเขาไม่รู้ เพราะฉะนั้นขอแค่คุณตั้งใจดีในการติดตาม สิ่งนี้นะ มากๆนะคะเขาก็ไม่ได้ยิน คืออะไรนี่ และหลังจากนั้น
อายบ่แม่นผาแดง อายก็ได้ฉายาผา แดง
โอเคนะคะ นะ เดือนแรกแค่ลอง เพราะฉะนั้นวันนี้คุณขายตรงนี้ครีมบำบัดบอกนี้นะคุณแม่ ให้คนเขารู้สึกว่าใครวะสวยงามคมชัดไม่มีสายตามากมาย เพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่แก่นะคะ เพราะฉะนั้นคมชัดตรงนี้ทำได้ทุกอย่าง เชื่อว่าคุณว่า คุณว่า ในการที่คุณ เขาไม่ช่วยคุณ พอเราปฏิสัมพันธ์เคมีเดียวกัน นะตรงนี้แหละก็จะเป็นเพื่อนในตำนาน แล้วตอนนั้นคุณจะขายอะไรก็ได้ ค่อยขายเดือนที่2ขายแบบไม่ขาย ขายแบบเนียนๆ คืออะไร ก็คุณว่าเจ๊หน้าใสไหมล่ะ อายุ 59 แล้วยังหน้าใสทำอะไรมา จะบอกจะใช้ครีมนี้ ก็เอามาแปะๆทาๆยกครีมให้ดู นั่นแหละค่ะ แตกมันเขาเมื่อก่อนเราเป็นฝ้า เรามีสิว เรารู้สึกว่าหน้าเราหมองมาก นู่นนี่นั่น มีคนแนะนำมาให้เราใช้สินค้าตัวนี้ ตอนแรกก็ไม่กล้าใช้ แต่พอลองใช้ เริ่มใช้ไปประมาณ 3 วัน 5 วัน แล้วรู้สึกดีขึ้นยังไง
ไผสิมามีเวลาฟังมึงดีๆมันบ่อีจานอีห่ามึง
นั่นคือขายแบบ โอเคเนาะ ใครโอเค แต่คุณก็ยังเล่าเรื่องเล่าประสบการณ์อะไรเหมือนเดิม แล้วค่อยตบท้ายในเรื่องการขายแบบเนียนๆนะคะ คุณก็สร้างตัวตนของคุณเหมือนเดิม ฉันเป็นใครเอาเรื่องประสบการณ์ที่คุณแบบอยากจะหยิบตรงนั้นตรงนี้มาเล่าก็ได้ แล้วตบท้ายด้วยการขายสินค้าแบบเนียนๆจะบอกว่าช่วงโฆษณาก็ได้
ถุง ผักข่อยเอามาไปเบิ่งอยู่ครัว ยกมาเบิดเลย
<laughs> เป็นช่วงโฆษณาแหละ ใช่ไหมช่วงขายสินค้าเป็นช่วงโฆษณาใช่ไหมประมาณนี้ก็ได้อะ เล่าประสบการณ์เล่าเรื่องเราที่เรารู้สึกว่าเราเขาเรียกอะไรนะคือ คนฟังได้ประโยชน์ พอคนฟังได้ประโยชน์จากสิ่งที่เขานั่งฟังแล้วเขานำไปใช้เขาคุณอาจจะถนัดในเรื่องปลูกต้นไม้ก็มาแบ่งปันเรื่องต้นไม้คุณถนัดเรื่องการทำอาหารคุณถนัดเรื่องการเที่ยวคุณก็แบ่งปันเรื่องนั้นเขาได้ประโยชน์ไง
บ่ให้มันเกินค่าดอกข่อยเสีย
เขาได้ความรู้เขาได้ความเพลินไงถูกไหม แล้วหลังจากนั้นคุณค่อยตบท้ายช่วงโฆษณาขายสินค้า